วันนี้เวลา 9:52 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดแพร่ตำบลนาจักรอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ ทรงเปิดอาคารพิริยาทรอาคารอเนกประสงค์ 3 ชั้น สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการจัดสรรงบประมาณก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี 2562 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานชื่ออาคารว่าพิริยาทรหมายถึงอาคารที่เป็นแหล่งความช่วยเหลือเอื้ออาทรและความเพียรกล้า พระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธ.ประดับที่อาคาร และจัดการใช้อาคารให้เหมาะสมกับความบกพร่องทุกประเภทในลักษณะศูนย์บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มและเตรียมความพร้อมให้คนพิการเข้าถึงความรู้และการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพจากนักสหวิชาชีพและครูการศึกษาพิเศษเพื่อส่งต่อเข้าสู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนอนุบาลโรงเรียนเรียนร่วมโรงเรียนเฉพาะความพิการหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โอกาสนี้ทอดพระเนตรห้องงานอาชีพเด็กพิการพัฒนาศักยภาพด้านอาชีพให้แก่เด็กพิการตามความเหมาะสมและความจำเป็นให้สามารถดูแลตนเองและครอบครัวได้กลุ่มเป้าหมายคือเด็กพิการกลุ่มเตรียมส่งต่อสถานศึกษาเรียนรวมหรือชุมชนและเด็กพิการที่ให้ความสนใจ ศูนย์ได้ส่งเสริมทักษะการเพ้นสีลงบนถุงผ้าดิบฝึกร้อยสายคล้องแมสผลงานที่ได้จำหน่ายในงานเทศกาลงานแสดงสินค้ากลุ่มชุมชนของจังหวัดและงานนิทรรศการของสถานศึกษานอกจากได้ฝึกทักษะแล้วผู้ฝึกยังได้ความมั่นใจและความภาคภูมิใจในผลงานของตนด้วย ส่วนชั้น 2 และชั้น 3 เป็นห้องให้บริการนักเรียนด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพและเสริมสร้างพัฒนาการให้บริการช่วยเหลือในระยะแรกเริ่มอาทิห้องกายภาพบำบัดเป็นห้องสำหรับตรวจประเมินและบำบัดเด็กที่มีความบกพร่องของร่างกายที่เกิดจากภาวะของโรคแล้วทำให้เกิดการเคลื่อนไหวที่ไม่ปกติจากระบบประสาทและกล้ามเนื้อ ห้องศิลปะบำบัดใช้ศิลปะแขนงต่างๆได้แก่การวาดการปั้นการตัดปะการระบายสีมาผสมผสานเป็นกระบวนการให้เด็กเกิดการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมซึ่งเด็กที่เข้ารับบริการมีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ลดลงและประสิทธิภาพการเรียนรู้ทักษะอื่นในชีวิตประจำวันดีขึ้น ห้องดนตรีบำบัดใช้การร้องเพลงเล่นเครื่องดนตรีการเต้นประกอบเพลงเพื่อช่วยกระตุ้นประสาทสัมผัสร่วมกับการเคลื่อนไหวเสริมสร้างพื้นฐานทางอารมณ์จิตใจและสติปัญญาส่งผลให้เด็กสามารถเรียนรู้และเข้าใจวิธีการจัดการกับอารมณ์และแสดงพฤติกรรมได้เหมาะสมกับสถานการณ์และสิ่งแวดล้อม ห้องฝึกพูดห้องเตรียมความพร้อมแก่เด็กที่มีปัญหาด้านการพูดระดับรุนแรงเพื่อฝึกการควบคุมการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อและร่างกายที่เกี่ยวข้องกับการพูดให้พร้อมต่อการพูดต่อไป ห้องกิจกรรมบำบัดใช้กิจกรรมการเล่นของเด็กแต่ละช่วงวัยเป็นสื่อและกระบวนการในการตรวจประเมินส่งเสริมและบำบัดพัฒนาการรอบด้านของเด็ก ห้องกระตุ้นพัฒนาการประสาทสัมผัสช่วยกระตุ้นการรับความรู้สึกพื้นฐานซึ่งกิจกรรมต่างๆเหล่านี้แบ่งตามพฤติกรรมความบกพร่องของแต่ละคนเพื่อให้เหมาะสมและได้รับประโยชน์สูงสุดรวมทั้งร่วมมือกับโรงพยาบาลและโรงเรียนที่เป็นเครือข่ายในจังหวัดอาทิศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลแพร่ตั้งขึ้นเพื่อให้เด็กที่เจ็บป่วยด้วยโรคทั่วไปและโรคเรื้อรังที่รักษาในโรงพยาบาลได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่องตามความสามารถและความต้องการของผู้เรียน โรงเรียนบ้านปากกลางเป็นโรงเรียนคู่ขนานจัดการสอนให้เด็กพิการเรียนรวมกับนักเรียนปกติเพื่อให้เด็กเรียนรู้การอยู่ร่วมกันสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้และโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 25 จัดการศึกษาสำหรับเด็กด้อยโอกาสทางการศึกษา